ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด เดือนแห่งการทุ่มเททำอะไรหลายหลายอย่าง นะครับ แต่ด้วยดาวที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภ ในประการที่หนึ่งทำให้งานของคุณ เริ่มที่จะเห็นแววแห่งความสำเร็จ อะไรที่มันช้าๆอืดๆมาก่อนหน้านี้ นะครับ น่าจะมีอะไรทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นเป็นอันมากยิ่งขึ้น อะไรที่ทำมาแล้วบางส่วนนะครับ น่าจะได้การทำต่อแล้วทำแล้วเข้าที่เข้าทางในช่วงเดือน เดือนอะไร เดือน ธันวาคม วันที่สี่ธันวาคมดาวเกตย้ายนะครับ ย้ายเข้าที่ราศีตุลวันที่ห้าธันวาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าที่มังกร แล้วก็ วันที่สิบหกธันวาคม ดาวอาทิตย์ก็ย้าย นะครับ เป็นการย้ายของดาวอาทิตย์ที่เข้าไปที่ราศี ธนู สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้ววันนะครับที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ช่วงนั้นกำลังมีไฟในการทำงานดีมาก หลายคนอาจจะมีการเดินทงเดินทาง นะครับ แล้วก็จะมีความมั่นคง มีความสำเร็จในเรื่องของการงานดี เอาเป็นว่ามันขยับดีขึ้นกว่าเดิม วันที่หกถึงสิบ นะครับ ช่วงนั้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวกับความรัก เดี๋ยวแฮปปี้ เดี๋ยวน้อยใจ เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์เสียอะไรของแม่งไม่รู้ละครับ นั่นแหละวันที่ห้าถึงวัน วันที่หกถึงวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบห้า ช่วงนั้นการเงินในภาพรวมๆขยับดีขึ้น มีโอกาสจะได้เงินจากลูกค้าเก่าๆ หรือใครที่เคยทำงานมีผลประโยชน์ร่วมกันมาแล้วมีการดีลกันในทิศทางที่ดี วันที่สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นจะจุกจิกและอื่นๆหงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ แปลไปได้สองกรณีคือหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่มีปากมีเสียงกัน สองผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพไม่ค่อยดี วันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้าช่วงนั้นเซ็งๆหงอยๆนะครับ รู้สึกโลลี่รู้สึกว้าเหวยังไงไม่รู้ นะ และดวงเหมือนกับจะต้องมีการเตรียมขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เนี่ยดูตามเนี่ยมันเด่นมากๆนะครับ แล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด ช่วงนั้นถ้าไม่เดินทางก็จะน่ามีการขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรสักอย่าง บทสรุปตรงนี้ก็สรุปได้ง่ายๆว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ ช่วงเดือน ธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีเป็นเดือนแห่งการทุ่มเท ทุ่มเททำอะไรให้มันสำเร็จทุ่มเททำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางขึ้น ดวงอาจจะต้องจัดการอะไรในหลายๆอย่างพร้อมๆกันซึ่งเราก็พยายามพยายามจะทำให้มันสำเร็จ ทำให้มันเป็นไปอย่างใจที่เราต้องการ อย่ากันนั้นเลยนะครับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูยังคงทับลัคนาราศีพฤษภอยู่ แต่ที่เด่นไปกว่านั้นก็คือดาวเสาร์ที่ไปอยู่ในเรือนที่สิบภพลอยกลางฟ้าแล้วก็ดาวศุกร์ นะครับมันไปได้กฎเกณฑ์พิเศษที่เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ จึงทำให้มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด ส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะครับชาวลัคนาราศีพฤษภดวงคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่แฮปปี้ในเรื่องความรักสลับกันนะ พยายามอย่าเอามาเป็นเรื่องใหญ่จัดลำดับไว้เป็นเรื่องรองๆไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะหงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคู่จะเป็นที่ปรึกษาได้อย่างดีแต่ดาวเจ้าเรือนคู่มันไปไปไปเป็นนิดมันเจอกันน้อยหรือไม่ค่อยได้เจอกัน จะเป็นด้วยเรื่องของงานหรืออะไรก็ตาม จะเป็นในลักษณะนั้น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับต้องบอกว่ามีโอกาสจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจมาชอบพอหรือมาเจอกันจากธุรกิจหรืองานที่เข้าไปเกี่ยวข้องกันก็มีความเป็นไปได้ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีสรุปคือเดือนธันวาคมเนี้ยแม่งทำหลายอย่างเลยมีภาระหน้าที่ต้องจัดการหลายอย่างทำหลายหลายอย่างในเดือนนี้ แต่เชื่อเถอะชาวพฤษภมันอดทนอยู่แล้วสุดท้ายแล้วก็จะทำออกมาได้สำเร็จด้วยดีนะโชคดี